อ่าโคตรมันเลย ไป อย่างมันครับอย่างมัน โอ้ <laughs> คักอ่ะ เอาละครับสามคันแล้วครับ <laughs> วันนี้มาตกปลาครับเจอ เด็กแว้นในหนองน้ำ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับเฮ้ยสุดยอด เฮ้ย สุดยอดครับ <laughs> มาตกปลาครับท่านผู้ชม มาตกปลาครับมาตกปลา <laughs> นะครับก็เลย เห็นมันมันดีครับก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> โคตรมันเลย สุดยอดครับ <laughs> มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับโอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าวันนี้นะมาเจอ แว้นเขาเขาเรียกอะไร มาตกปลาครับมาตกปลา <laughs> ไอ้ยาอย่างมันครับไอ้ยา วู้ฮู้ สุดยอด สามลำครับ มาแล้วครับ อันนี้ลำเล็กนะครับสองจังหวะอย่างเฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยว ไปครับ ไอ้ยา นี่โคตรแรงไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โห อย่างมันครับท่านผู้ชม สุดยอด เดินตกปลาครับเดินตกปลามาเจอฝูงฝูงนักบิด ผิวน้ำ <laughs> สุดยอดครับ อย่างมันครับอย่างมัน ไอ้ยาเข้าโค้งครับ ไอ้ยา อย่างมันครับไอ้ยาโอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับสอง สองท่านนี้ ไม่ลงรอยกันนะครับสองท่านนี้ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ <laughs> อย่างมันครับอย่างมัน เอ้ยรัดมีการรัดสนามวะ มาแล้วครับ โอ้ยเข้าโค้งหักศอก สี่สิบห้าองศา ไอ้เย้ย ไอ้เย้ยอย่างมันครับนี่ ของแท้ บิ๊กกิว ไอ้ยา โอ้ลำเล็กแต่แจ๋วครับลำนี้ น่าทำเล่นสักลำวะ <laughs> ใช้เครื่องมอเตอร์ไซค์เนาะ เอ้ย <coughs> มาแล้วครับโอ้โหเย้ยสุดยอดครับ เฮ้ยโอ้โห ยังเฟี้ยว วู้สุดยอด คุ้มมากครับวันนี้มาตกปลา ปลาไม่ได้สักตัวครับ แต่ได้ดูของมัน มันมันในที่นี้ไม่ใช่น้ำมันพืชน้ำมันหมูนะครับ โอ้ยอย่างเฟี้ยวครับ ไปแล้วครับเออ โอ้โห ไปครับ เตอ แหกโค้งเนี่ยเขาเขาเรียกว่าแหกโค้ง โอ้ย สุดยอดสุดยอด เอาเลยครับ เฟี้ยวครับ โคตรแรงเลยว่ะ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด อย่างเฟี้ยวครับ โอ้โหเครื่องโคตรแรงครับ สุดยอดครับสุดยอด นักบิดผิวน้ำ โอ้ยสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ตกใจหมดผมเหลียวบ่เห็นคนตรงนี้ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด สุดยอด <laughs> ของมันแรงครับของมันแรง มาครับ บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋ว <laughs> สุดยอด อย่างเฟี้ยวครับลำนี้ นี่แหละเขาเขาเรียกว่าแหกโค้ง <laughs> จะจะเรียกว่าแหกโค้งก็ไม่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่คืนโค้ง <laughs> โค้งเพลิน <laughs> โค้งเพลินครับโค้งเพลิน อืมสุดยอด ไปแล้วครับสองลำ อย่างแรง <laughs> โคตรแรงเลย <laughs> มาเล่นซุมือเลยบ่ครับอยู่นี่ มาเล่นซุมือบ่ครับเอ็นวันอาทิตย์ดิ อ๋อ ครับโอ้มันดีครับเป็นตามันดีอะ สงสัยต้องลองแล้ว <laughs> เฟี้ยวครับยังเฟี้ยว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ย เอาละครับยังเฟี้ยวครับ สุดยอดครับสุดยอด <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมไปเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับพอดีเจอเห็นว่ามันมันดีครับ เดี๋ยวไปตกปลาต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน เดี๋ยวนี้ก็ น่าจะบ่ายสองโมง สามโมงครับสามโมงเย็น สิบห้านาฬิกา มาตีปลาครับตีเบ็ดโอเคครับ ไปต่อ มันจะมืดซะก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ